สวัสดีค่ะ ท่องเว็บ ซี เอ็ด วันนี้นะคะ จะพามาพบกับขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราก่อนค่ะ พิมพ์คำว่า ดับเบิลยู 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 ดอท ซี เอ็ด ดอท คอม ค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบได้แล้วนะคะ ให้ลูกค้ากดที่แถบเครื่องมือด้านซ้าย แล้วกดเข้าสู่ระบบล็อกอินได้เลยค่ะ เมื่อเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้ากดสมัครสมาชิกก่อนนะคะ เสร็จแล้วให้ลูกค้ากรอกอีเมลในการสมัคร เมื่อกรอกอีเมลเรียบร้อย ระบบจะทำการตรวจสอบอีเมลของลูกค้า เมื่อระบบยืนยันอีเมลเรียบร้อยแล้ว ให้ทำการยืนยันอีเมลอีกครั้ง พร้อมกรอกข้อมูลส่วนตัว ชื่อ นามสกุล วันเดือนปีเกิด เบอร์โทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ เมื่อทำการกรอกข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยแล้ว ตรวจสอบข้อมูลให้ถูกต้องอีกครั้ง เมื่อเรียบร้อยแล้ว กดสมัครสมาชิกได้เลยค่ะ ในหน้านี้นะคะ หากลูกค้ามี Facebook สามารถสมัครสมาชิกได้โดยกดล็อกอินผ่าน Facebook ได้เลยค่ะ ในขั้นตอนนี้ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าให้ครบถ้วน หากลูกค้ามีบัตรสมาชิก ซี เอ็ด Card ลูกค้าสามารถกรอกข้อมูลลงไปได้ พร้อมกดลงทะเบียน เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้ว ให้กดบันทึก เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนการสมัครสมาชิกแล้วค่ะ